สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ มีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับสนใจที่จะพาเจสซี่ลินการ์ดมาเล่นที่ King Power Stadium หากพวกเขาเสียเจมส์แมดดิสันในปีหน้า มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะหวนกลับมาไล่ล่าเจมส์แมดดิสันอีกครั้งหนึ่งในตลาดรอบหน้าเดือนมกราคมที่ถึงนี้และหากว่าดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้นะครับจะย้ายออกจากเมืองหลวงจริงๆเป็นที่เข้าใจกันว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับซึ่งเป็นนายใหญ่ของจิ้งจอกสยามได้กำหนดเจสซี่ลินการ์ดซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวแทนของแมดดิสันเอาไว้แล้วเพลย์เมเกอร์ชาวอังกฤษมีฟอร์มที่น่าประทับใจสุดๆกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เขาไปเล่นแบบสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นที่แล้วโดยสามารถยิงไปมากถึง 9 ประตูจาก 16 เกมจนพาเวสต์แฮมยูไนเต็ดจบอันดับที่ 6 ของตาราง Premier League แล้วก็ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีกอีกด้วยครับ ดาวเตะวัย8 ปีรายนี้นะครับเกือบติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2020 ที่พลาดไปนะครับแต่ก็น่าเสียดายอย่างไรก็ตามครับเขาได้กลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็สามารถสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาจากซีซั่นก่อนได้ทันทีโดยสามารถทำประตูได้ในเกม Premier League ล่าสุดที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสกอร์ขาดลอย 4-1 แม้ว่าในเกมนี้นะครับเจสซี่ลินการ์ดเองมีฟอร์มที่น่าประทับใจแต่อนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ยังมีเครื่องหมายคำถามเช่นเดิมครับเขาจะรับโอกาสในการลงสนามมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากตอนนี้โซชาเองมีตัวเลือกที่หลากหลายมากจนเกินไปในแนวรุกโซชาเพิ่งได้เจโดซันโชและก็คริสเตียโนโรนัลโดที่เป็นตำนานของสโมสรมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้พวกเขาจะต้องแย่งกันลงสนามกับนักเตะอย่างบรูโน่ เฟร์นันด์ส พอล ป็อกบา กรีนวูด เอดิสัน คาวานี่ และก็มาร์ชยานนี่จะไม่รวมถึงกองหน้าสัญชาติอังกฤษอีกรายหนึ่งอย่างมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ตอนนี้กำลังพักฟื้นจากการผ่าตัดที่หัวไหล่อยู่ด้วยเชื่อว่าลินการ์ดเองนะครับเป็นที่คาดการว่าค่าตัวราว 25 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้อาจจะต้องย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ถึงนี้ แต่ถ้าหากว่าโซชานะครับไม่สามารถการันตีโอกาสในการลงสนามให้เขาได้ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเชื่อกันว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเป็นสโมสรที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะได้เจสซี่ลินการ์ดไปร่วมทัพ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเป็นบ้านและจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพที่เหมาะสมสำหรับเจสซี่ลินการ์ดเด็กปั้นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าครับ สำหรับข่าวต่อมา ยูริตะละมองเผยอนาคตพิจารณาทุกทางเลือกที่มี ยูริตะละมองครับเผยว่าอนาคตของตัวเองนั้นยืนยันจะพิจารณาสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดและก็ทุกข้อเสนอที่เข้ามา ติละมองกลายเป็นหัวใจสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้นับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกด้วยสัญญาปัจจุบันยังเหลืออายุเพียง 2 ปีเท่านั้นหรืออยู่ในถิ่นคิงเวสต์สเตเดียมจนถึงปี 2023 ทำให้สโมสรสามารถทำงานอย่างหนักในการต่อสัญญาฉบับใหม่ท่ามกลางความสนใจจากหลายยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาเรอัลมาดริด liverpool แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับที่จริงแล้วเนี่ยผมเปิดรับทุกอย่างตลาดการซื้อขายที่เพิ่งจะปิดตัวลงไปที่ผ่านมานะครับแต่ผมต้องการมีทางเลือกในการตัดสินใจให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสโมสรผมทำเช่นนี้เสมอมาแต่ผมก็จะทำให้มากกว่านี้สถานการณ์เรื่องสัญญาเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆมีการเจรจาเกิดขึ้นอยู่ผมไม่ได้บอกว่าผมกำลังจะเซ็นสัญญาเราจะรอดูกันกองกลางทีมชาติเบลเยียมได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับข่าวต่อมา นาโปลีคู่แข่งของทีมจิ้งจอกสยามในยูโรปาลีก เลสเตอร์ซิตี้มีคิวเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในคืนวันพฤหัสบดีนี้ เวลา 02:00 นนะครับตามเวลาประเทศไทยเราจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับยอดทีมฟอร์มแรงจากอิตาลีในทีมนี้ให้มากยิ่งขึ้น ลูเซโนความหวังใหม่ของทีมเทรนเนอร์วัย 62 ปีเข้ามาคุมทัพนาโปลีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งลูเซโนนะครับมีประสบการณ์คุมทีมในบ้านเกิดเป็นส่วนใหญ่แต่ก็เคยออกไปคุมทีมต่างแดนกับเซนิเซนปีเตอร์เบิร์กอยู่ทั้งหมด 5 ปีด้วยกันมีผลงานที่โดดเด่นอดีตมิดฟิลด์เอมโปลีคือการพาโรม่าคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียและก็ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนาในช่วงปี 2006 ถึง 2008 จากผลงานนี้นะครับทำให้สปันเลตตินะครับได้รับตำแหน่งกุนซือยอดเยี่ยมของกันโซเซเรียอา2สมัยติดต่อกันในซีซั่น 2006 และ 2007 แล้วก็ 2007 และ 2009 จากนั้นนะครับสปันเลตติเนี่ยเลือกไปรัสเซียเพื่อคุมเซนิเซนส์ปีเตอร์เบิร์กนะครับก่อนพาทีมได้แชมป์รัสเซีย Premier League ในปี 2010 และ 2012 เช่นเดียวกันกับรัสเซียครับในปี 2010 และรัสเซียซูเปอร์คัพในปี 2011 กุนซือชาวอิตาเลียนนะครับกลับสู่บ้านเกิดในปี 2016 ด้วยการคุมโรม่าอีกรอบหนึ่งตั้งแต่นั้นมา แต่ครั้งนี้นะครับสปันเลตติเองเนี่ยมีปัญหากับฟรานเชสโก ตอตตินะครับดาวเตะกัปตันทีมจนทำให้เขาตัดสินใจยกเลิกสัญญากับทีมทันทีเมื่อจบซีซั่นทั้งที่พาหมาป่าแห่งกรุงโรมเนี่ยได้รองแชมป์เซเรียอาในปีนั้นอินเตอร์มิลานตัดสินใจแต่งตั้งสปาเลตตินะครับต่อทันทีโดยฤดูกาลแรกนั้นนะครับเขาก็พาทีมคว้าตั๋วในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ 6 ปีก่อนปีต่อมาทำผลงานตกลงฮวบเลยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายนะครับสปาเลตติเองยังพาทีมไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่ว่างงานเกือบ 2 ปีแล้วก็ได้กลับมาคุมนาโปลีจนถึงทุกวันนี้ ผลงานระดับยุโรปครับในช่วงปลายปีหลังมานี้นะครับนาโปลีนับเป็นขาประจำของบอลยุโรปเสมอมา แต่ความสำเร็จเดียวนะครับที่พวกเขาได้รับในเวทีระดับทวีปคือแชมป์ยูฟ่าครับในปี 1989 โดยคนยิงประตูชัยในวันนั้นคือตำนานโลกลูกหนังอย่างดิเอโก มาราโดน่าซึ่งปัจจุบันนะครับสนามเหย้าของนาโปลีถูกเปลี่ยนชื่อเป็นดิเอโก อาร์มันโด มาราโดน่าตามชื่อของสุดยอดดาวเตะชาวอาร์เจนตินาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซีซั่นล่าสุดนั้นนะครับทัพอัสซูราลงเล่นในยูโรปาลีกก่อนคว้าแชมป์กลุ่มได้สำเร็จแต่ทว่าในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับพวกเขานะครับพลิกแพ้กรานาดาตกรอบแบบพลิกล็อกพอสมควร ต่อไปผู้เล่นตัวหลักครับ สตาร์เด่นของทีมดังจากแดนมักกะโรนีคือโดเรนโซ อินซินเย่ผู้เป็นกัปตันทีมคนปัจจุบัน และก็เป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 นอกจากนี้แล้วนะครับในทีมชาติชุดนั้นเนี่ยยังมีโจวานนี่ ดิโรนโซและอเล็กซ์เมเรตอีกด้วย อีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญคือคาดิลูคูลิบาลีครับกองหลังทีมชาติเซเนกัลที่ตกเป็นข่าวกับยักษ์ใหญ่ในยุโรปตลอดมาปลายปีเช่นเดียวกันครับ ต่อมาริสมอร์เทนครับที่เคยเล่นในอังกฤษเป็นเพื่อนร่วมชาติของยูริตลมองและก็ทิโมธีคาเตเย่เออร์วิงโลซาโนตัวรุกทีมชาติเม็กซิโกเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจับตามองไม่น้อยหลังซีซั่นก่อนนะครับจัดไป 15 ประตูจากทุกรายการจนเป็นรองดาวซัลโวของทีมต่อจากอินซินเย่ที่ซัดไป 19 ประตูปิดท้ายที่ดาวรุ่งอย่างวิกตอร์โฮซิมเฮนที่พวกเขาใช้เงินมหาศาลเพื่อซื้อมาจากลิวเมื่อปีก่อน โดยดาวเตะชาวไนจีเรียรายนี้ได้รับคาดหมายว่าจะเป็นแข้งระดับโลกคนต่อไปของทวีปอเมริกาและนี่คือคู่แข่งสุดหินของจิ้งจอกสยามในเกมแรกของยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ สำหรับข่าวต่อมาเลสเตอร์ซิตี้นะครับ U23 ลงสนามเป็นเกมที่ 3 ในศึกของ Premier League 2 ดิวิชั่น 1 ฤดูกาลที่พ่ายกับคริสตัลพาเลซ U23 ไป 1-6 โดยในเกมนี้นะครับจิ้งจอกชุดเล็กต้องเล่น 10 คนตั้งแต่ต้นเกมเลสเตอร์ซิตี้ U23 ลงเล่นใน lcfc Training Ground เป็นเกมแรกในฤดูกาลโดยเบนแพตตี้นะครับส่งเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดาวรุ่งคนไทยนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมทั้งมีแจ็คเวสคิลลิงทาวันด้ามาสวานิสแล้วก็เคซี่แม็กเคเทียเป็นตัวหลักในแนวรุกเริ่มเกมได้เพียง 4 นาทีครับทีมจิ้งจอกชุดเล็กก็ต้องเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนเท่านั้นเมื่อลูอิสบรันนะครับไปเข้าช้าใส่ริสเฮนนัมนะครับทำให้โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป และหลังจากนั้นนะครับทีมเยือนเองเนี่ยก็ได้อาศัยความได้เปรียบนะครับในการยิง6ประตูจากเดวิดโอมิลาบูนะครับนาทีที่ 11 แล้วก็ 38 โรเบิร์ตสตีทนาทีที่ 16 แล้วก็ 50 เจสรันรักเซกยี่นาทีที่ 42 และ 57 ส่วนเลสเตอร์นะครับได้ประตูตีไข่แตกจากวานยามาเชลมาดิวาดัวนาที 76 โดยเจ้ากันนะครับได้ลงเล่น 65 นาที ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกมาให้กับอีธานฟิตฮิลลงมาเล่นแทนผ่านไปแค่ 3 เกมครับเลสเตอร์ซิตี้ U23 มี 2 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 23 ของตารางการแข่งขันสำหรับโปรแกรมในลีกนัดต่อไปของเลสเตอร์นะครับชุด U23 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันที่ 20 กันยายนนี้ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ